เราว่าเราจ้องล้มสถาบันเราเป็นผู้ก่อการร้าย วันก่อนเขาส่งฝ่ายเขามาแล้วไม่แน่ใจว่าเป็นพันธมิตรหรือทหารที่เขียนข้อความต่างๆจำได้นะฮะ ที่เขียนข้อความที่คุณณัฐวุฒิแถลงข่าว มีข้อความต่างๆมินเม ทำให้เขาทำให้ฝ่ายตรงข้ามสนใจหาว่าเราเป็นคนที่จ้องล้มสถาบันแต่พวกเราจับได้ ก็ไล่กันไปมันก็หนีกระเจิงไปตอนนี้ไม่มี สิ่งต่างๆนี่เขาใส่ร้ายเราแล้วเขาจะทำอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นกาดพี่น้องที่เคารพที่อยู่ตามด่านคอยเฝ้าระวัง พี่น้องครับเรามานั่งอยู่ตรงนี้กาดเป็นบุคคลที่สำคัญที่ต้องสมควรยกย่องนะครับ เขาอยู่ชายแดน อยู่ชายแดนเขาต้องตรวจสอบตรวจตราทุกสิ่งทุกอย่างเอาชีวิตเขาปกป้องพวกเราที่นั่งอยู่ที่นี่ ทหารไม่กล้าไม่กล้าเข้ามาเพราะมีกาดที่เข้มแข็งมีด่านที่เข้มแข็ง นี่ที่เขาทำเอา ล้อรถยนต์มาวางไว้ ไม่ได้วางไว้เป็นค่ายกลเพื่อจะไปสู้รบกับทหารแต่ว่าเอา ทำค่ายไว้เพื่อที่จะเวลาทหารเข้ามาช้าหน่อยกว่าจะได้เข้ามาถึงพี่น้องที่นี่เขาจะได้ดันกันสุดชีวิตเพราะฉะนั้นพี่น้องครับต้องเชิดชมชื่นชูกาดที่อยู่รอบนอกของเราให้มากที่สุดนะครับ เขาเหล่านั้นเป็นบุคคลที่เสียสละ เสียสละชีวิตของตัวเองไม่ได้มาฟังหรอกครับวันๆก็ตรวจตาอยู่แถวบริเวณหน้าด่านของเขาไม่ว่าทุกๆด่านนะครับผมขอชื่นชมผ่านไปทางนี้และแกนนำทุกท่านก็ขอชื่นชมท่านผ่านผมแล้วผ่านไปถึงท่านด้วยทุกๆท่านพร้อมกับพี่น้องที่นั่งอยู่ที่นี่ เรายืนหยัด นั่งอยู่ที่นี่ได้หกเดือนก็เพราะพี่น้องกาดเหล่านี้แหละครับเป็นหน้าด่านให้พวกเรา เพราะฉะนั้นเขาเหล่านี้ก็บอกผมมาเหมือนกันว่าให้พี่น้องอยู่ที่นี่ด้วยความสบายใจให้ตั้งอกตั้งใจและไว้เนื้อเชื่อใจเขาเขาจะ รักษาด่านปราการให้เหนียวแน่นอย่างที่สุดเพื่อรักษาชีวิตพี่น้องที่นั่งอยู่ที่นี่ สำหรับพี่น้องที่นั่งต่อสู้อยู่ที่นี่ก็จะอยู่ด้วยความสงบอย่างนี้อย่าตื่นตระหนกตกใจอย่างที่เราเคยเป็นมาก่อนนะฮะอยู่แบบสงบสันติ มีสมาธิในการต่อสู้เราก็ชนะแล้วครับ ขณะนี้ นายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ ผมว่าเขาถึงทางตันนะครับ เขาถึงทางตันแล้ว เดินหน้าก็ไม่ได้ถอยหลังก็ไม่ได้เดินหน้าสั่งการทหารให้ยิงผมคิดว่าทหารคิดหนักแล้วครับ ที่เขายิงมาแล้วเกือบห้าสิบชีวิตคนเสื้อแดงยังไม่เคยหน่ายหนีและคนเสื้อแดงยังไม่เคยคิดที่จะกลับบ้าน ขนาดเมื่อวานคุณณัฐวุฒิใสยเกื้อประกาศให้พี่น้องบอกว่า ลูกเล็กเด็กแดงให้พาไปที่เขตอภัยทานคือที่วัดปทุมวนาราม ให้เอาหลบไปก่อน เพราะว่าทางทางนี้เราไม่ต้องการให้ฝ่ายตรงข้ามกรหานินทาว่าเอาเด็กและคนชรามาเป็นเกราะกำบังเหมือนกับจำลองศรีเมืองเราไม่ทำครับ แล้วคุณณัฐวุฒิได้บอกไปแล้ว ว่าหากพี่น้องคนใด อยากที่จะกลับบ้าน ก็ให้กลับไปได้ ไม่ได้บังคับขู่เข็น แต่ถ้าหากพี่น้องคนใดเห็นว่าการต่อสู้ครั้งนี้ทำด้วยความบริสุทธิ์ใจด้วยความสมัครใจและอยู่กับเราต่อและนั่งสู้กันอยู่ที่นี่ด้วยสันติวิธีอหิงสาอย่างนี้เราก็สู้กันต่อไป เพราะฉะนั้น ฝ่ายตรงข้าม ก็ไม่สามารถมาใส่ร้ายป้ายสีได้ว่าพวกเรา บังคับขู่เข็นเอาบัตรประชาชนไว้อย่างที่เขาว่า ฝ่ายสอชบอกนะครับ ว่าคนที่มาชุมนุมที่นี่ ได้ค่าจ้างมาบ้างถูกบังคับมาบ้างโดยการแกนนำเอาบัตรประชาชนไปเก็บไว้เขาจะกลับบ้านก็กลับไม่ได้นี่ เพราะฉะนั้นการครหานินทาเดี๋ยวนี้เราเปิดเผยอย่างต่อสาธารณชนให้ได้รับรู้แล้ว ว่าหากใครที่คิดจะกลับบ้านก็กลับได้ หากใครที่คิดจะอยู่สู้ที่นี่ก็อยู่ได้ด้วยความสมัครใจ เราอยู่ด้วยกันสู้ด้วยกันกอดคอไปด้วยกันและเราก็กอดคอสู้มากันตั้งนานแล้ว ทุกท่านที่อยู่ที่นี่ทุกคนไม่มีใครแม้แต่คนเดียวที่คิดจะกลับบ้าน ไม่มี อย่างนี้แหละครับมันชนะใจฝ่ายตรงข้ามไปเกินครึ่งแล้ว พี่น้องเชื่อผมไหมครับ ข่าวเท็จจริงอย่างไรผมไม่แน่ใจนะครับ วันที่ยี่สิบแปดที่สถานอนุสรณ์สถาน มีทหารเกณฑ์บางกลุ่ม ทหารในนั้นเขาบอกไว้เลย คนไหนที่จะไม่ฆ่าประชาชนที่จะไม่กล้ายิงประชาชนให้เดินออกมาแถวหน้านี่จริงเท็จแค่ไหนไม่รู้นะครับผมได้ข่าวมาก็เอามาเล่าสู่กันฟังข่าวนี้มานานแล้ว แต่ผมก็ไม่แน่ใจว่าจะเป็นจริงหรือไม่วันนี้อดใจไม่ไหว เพราะว่ามันมีรูปถ่ายจริงๆที่มีทหารตายกองพะเนินเทินทึก แล้วทหารคนนั้น มีชีวิตอยู่อยู่กับพวกเราวันหนึ่งอาจจะมาขึ้นเวทีที่นี่ก็เป็นได้มาเล่าเหตุการณ์ให้ฟังตอนนี้เขากำลังหลบหลบซ่อนๆอยู่ เขาอยู่ในราบสิบเอ็ด ทหารที่เป็นอำมหิตและเป็นลูกน้องของพวกเผด็จการทหารเนี่ย เขาถามเลยทหารเกณฑ์เหล่านี้บอกว่าเอ้ยมึงคนไหนไม่กล้ายิงประชาชนให้ยืนแถวหน้า เด็กที่เห็นเด็กที่เป็นลูกหลานของท่านท่านนี่แหละครับมาเป็นทหารเกณฑ์มาจากที่ไหนผมไม่แน่ใจ ก็เดินออกมาว่าผมไม่ฆ่าหรอกครับกับประชาชนประมาณสักหลายคนโดนยิงตายเกลี้ยงเลยครับ อุบาทชาติชั่วถึงขนาดนี้มีภาพถ่ายเห็น นี่ครับ ถ้ามึงไม่ฆ่าประชาชนก็มึงไม่ต้องคนสมควรอยู่ มันมันตรงกับพี่น้องเราที่เคยบอกให้ผมฟัง ว่า ในเวลานี้นั้นทหารเกณฑ์ ผู้บังคับกองพันหรือหัวหน้าเขา ได้ทำหนังสือบอกว่าทหารเกณฑ์เหล่านี้หนีออก หรือปลดหนีออกจากการปลดประจำการหนีออกไปนอกค่ายนานแล้ว ไม่ได้อยู่ ในค่ายทหารนานแล้วหมายถึงว่าหนีทหารไปนานแล้วมีอย่างนี้ครับทำหนังสือไว้เรียบร้อยแล้วมีคนบอกมาอย่างนี้ก็ประจวบบอกว่าบางสิ่งบางอย่างเวลาคุณจะเอามาฆ่าประชาชนคุณสามารถฆ่าได้เลยใช่ไหม มันประจวบกันจริงๆครับ มีพี่น้องเราในค่ายที่เป็นนั่นแหละเขาบอกให้ฟังอย่างนี้ผมก็ทีแรกก็ไม่เชื่อพอมาเห็นว่าฆ่าการฆ่าทหาร ที่เขาไม่ฆ่าประชาชนอย่างนี้แล้วก็เอามาเล่าพี่น้องว่ามันประจวบเหมาะกันอาจจะเป็นจริง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ได้ครับพี่น้องที่เคารพ คือก่อนหน้านั้นมีพี่น้องเรามาเล่าให้ฟังว่า พี่ มันมีเรื่องที่เป็นอย่างนี้นะผมก็ไม่แน่ใจว่าเขาทำไว้เพื่ออะไร ผู้บังคับบัญชา ทหารเกณฑ์เหล่านี้ เขาทำหนังสือการหนีของเด็กแต่เด็กนี่อยู่นะครับ เด็กนี่ยังอยู่ในในค่ายทหารแต่เขาทำหนังสือว่าไอ้คนพวกเนี้ยประมาณสิบยี่สิบคนหรือสามสิบคนได้หนีออกไปจากค่ายทหารหมายถึงว่าหนีทหารไปแล้ว ทั้งๆที่เขาจะปลดประจำการอยู่ไม่กี่เดือนนั้นเขาหนีไปแล้ว เป็นอย่างนี้นะครับ ซึ่งเขาทำทำไว้ทำไมผมก็ไม่แน่ใจพอมารู้ว่าอ๋อมันมีทหารตายเป็นเรื่องอย่างนี้ ที่จะปราบปรามพี่น้องประชาชนแล้วเขาถามก่อนว่าเฮ้ยคนไหนไม่ยิงไม่กล้ายิงประชาชนให้ออกมา เขาพอเขาออกมาตูมปุ๊บเนี่ย คนเหล่านี้บอกผมไม่ทำหรอกครับยิงพี่น้อง คนไทยด้วยกันเขาทำไม่ได้หลายคนครับ แล้วก็โดนยิง ศพก็บอกว่าเอาไปทิ้งทะเลทิ้งไหนผมไม่แน่ใจแต่ว่ามีภาพศพด้วย นี่เร็วถึงขนาดนี้นะครับ ผมถึงบอกว่ากรรมน่ะมีจริงพี่น้องคอยดูเถอะครับ กรรมอันนี้ใครอยู่เบื้องหลังกรรมมันจะซัดไปถึงคนที่อยู่เบื้องหลังด้วยพี่น้องคอยดูครับ กฎแห่งกรรมมีหนีไม่พ้นผมเชื่อเรื่องกฎแห่งกรรมครับผมถึงไม่คิดจะทำชั่ว บางครั้งเผลอเรอไปบ้างก็ช่างมันเถอะถือว่าเป็นการเผลอเรอแต่ด้วยใจความสำนึกจริงๆแล้วไม่คิดที่จะทำชั่ว ผมถึงบอกว่าผมไหว้พระสวดมนต์ตลอดเวลา บอกว่าขอให้ผมเดินมาถูกทางเถอะ หากทางนี้เป็นทางที่ไม่ได้เป็นทางที่ เป็นประชาธิปไตยหรือเป็นทางเสื่อมเสียแล้วก็อย่าให้ผมเดินมาอีกเลย ผมก็เดินมาอยู่ทางนี้ตลอดเวลาเพราะพระชี้นำให้ผมเดินมาทางนี้เพราะในแนวทางนี้คือทางประชาธิปไตยที่สร้างสรรค์สังคมไทยให้อยู่ดีกินดีแค่นั้นเอง นี่ครับ ผมไหว้พระสวดมนต์แล้วผมก็อธิษฐานอย่างนี้ครับขอให้เราเป็นคนดี ขอให้เดินมาถูกทางถูกวิถีทาง ให้มวลมนุษยชาติเขาได้รู้ได้เห็นว่าเราทำเพื่อประชาชนจริงๆเพราะฉะนั้นพี่น้องไม่ต้องตื่นตกกังวลครับ บาปกรรมคนที่ทำชั่วเหล่านี้มันจะต้องเกิดผล ไม่ชาตินี้ก็ชาติหน้าพี่น้องเชื่อเถอะครับเราเชื่อเรื่องกฎแห่งกรรมเพราะฉะนั้นเราจำเป็นจะต้องเชื่อเรื่องชาตินี้ชาติหน้าด้วยผมไม่ได้มาเทศนาให้พี่น้องคล้อยตามผมไปนะครับแต่ผมเชื่อของผมอย่างนี้จริงๆและผมก็ดำเนินชีวิตมาเป็นอย่างนี้ ไม่คิดชั่วไม่ทำชั่ว แต่บางครั้งอาจจะเผลอเรอไปบ้างมันก็เป็นเรื่องธรรมดาปกติของปุถุชนคนธรรมดา แต่ใจด้วยใจสำนึกจริงๆแล้วคนคนนี้ไม่คิดชั่วคิดแต่จะทำดี วันนี้ตายเป็นตายครับ สู้ตายเป็นตายเพื่อพี่น้องประชาชนและเพื่อประเทศไทยของเราจริงๆ คิดอย่างนี้แล้ว เพราะฉะนั้นให้พี่น้องสบายใจเถอะครับ ว่าก่อนต่อการต่อสู้ของเราในวันนี้ เราได้เดินมาถูกทางแล้ว เราไม่ได้ทำเพื่อตัวเอง เราทำเพื่อคนไทยทั้งประเทศ การสู้รบในครั้งนี้ชนะ เราได้คนอื่นก็ได้ ทุกคนได้หมดไม่ว่าอำมาตย์ ขี้ข้าไพร่ได้กันหมดทั่วหน้ากันหมดครับเพราะเราต้องการให้บ้านเมืองนี้สงบติ สงบ อยู่กันได้ในสังคม ที่